สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Claim Free Digital Money นะครับ ช่องที่จะพาคุณไปเก็บเงินฟรีๆกับเว็บไซต์ที่แจกเงินฟรีๆหลากหลายเว็บไซต์มากบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้จะเป็นเว็บไซต์ไหนกันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมใช้ Google Chrome ในการทำคลิปวิดีโอแล้วก็ทำการเก็บเงินดิจิตอลกับเว็บไซต์แจกฟรีต่างๆ นั่นเอง แล้วก็ผมแนะนำให้คุณไปติดตั้งส่วนขยายนะครับ ส่วนขยายไม่ว่าจะเป็น AdBlock ADBlock Ultimate นะครับ FASTFORWARD นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Universal Universal Self Bypass นะครับ ก็ไปติดตั้งกันนะตัวช่วยตรงนี้นะครับจะช่วยให้เราเก็บเงินกับเว็บไซต์เก็บเงินหรือว่าเว็บไซต์แจกเงินฟรีเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเราไปเก็บเงินกับเว็บไซต์ที่แจกเงินกันดีกว่านะ วันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้จะแจกเงินอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซาโตชินะครับ สกุลเงิน SOL นั่นเองนะครับ ทุกๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็เหมือน สาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ในการเก็บเงินเนาะนะครับ ซึ่งเมื่อเราเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ไปเก็บเว็บอื่นต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเว็บนี้เนาะ ก็ไปเก็บเว็บอื่นต่อได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มการเก็บเงินดีกว่านะครับ เขาบอกว่า รองรับกระเป๋าเงิน FAUCETPAY นะครับ ต้องใช้อีเมลกระเป๋าเงิน FAUCETPAY กระเป๋าเงิน FAUCETPAY ก็จะเป็นกระเป๋าเงินตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าเงินตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเงินดิจิตอล FAUCETPAY เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไปยังเว็บไซต์กระเป๋าเงิน FAUCETPAY ไว้ให้นะครับ แล้วก็ลิงก์สำหรับโหลดส่วนขยายของ Google Chrome ไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเก็บเงินดิจิตอลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเลยนะครับ บอกไว้ก่อน โอเค เมื่อเรามีกระเป๋าเงินดิจิตอล FAUCETPAY แล้วนะครับ เรากลับไปที่เว็บไซต์เก็บเงินดิจิตอลนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาพิมพ์ address อ่า address อีเมลของเรานะครับ ในการรับเงินของกระเป๋าเงิน FAUCETPAY ของเรานะครับนะครับ ในการใส่อีเมลนะครับ ให้ใส่เป็นของคุณนะ ของผมก็ใส่ของผม อย่าเอาของผมไปใส่ของคุณนะครับ ไม่นั้นคนที่จะได้เงินคือผมนะครับ ให้ใส่ของคุณนะครับ คุณถึงจะได้เงินนะ หลังจากที่เราใส่อีเมลในช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอปุ่มคำว่า Login นะครับ หรือว่าเข้าสู่ระบบนั่นเอง เราก็กดปุ่มนี้เข้าไปเลย เมื่อเรากดปุ่มนี้เข้ามานะครับ รอสักครู่หนึ่งให้เว็บไซต์ทำการ refresh เข้าสู่ขั้นตอนถัดไปนั่นเอง ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการเก็บเงินดิจิตอลแล้วนะครับ อ๋อ เขาบอกว่า invite token ใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ใหม่นะครับ โอเค เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปทำการล็อกอินใหม่นะครับ น่าจะเปิดหน้าเว็บไว้นานนะครับ ก็เลยขึ้น อ่า ก็เลยล็อกอินไม่สำเร็จนะครับ โอเค ล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อล็อกอินสำเร็จจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้เวลาที่เราจะเก็บเงินนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า claim your coin หรือว่าเก็บเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดไปแล้วนะครับ จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ระหว่าง reCAPTCHA กับ โซนมีเดียตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ก็กดสามเหลี่ยมมาแล้วก็เลือกนะครับ ผมขอใช้เป็นของ reCAPTCHA นะครับ กดง่ายดีนะครับ ก็กดไปนะ เมื่อมี pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับที่เป็นรูปภาพที่เขาบอกนะครับ อย่างอันนี้เป็นจักรยานเราก็เลือกเป็นจักรยานนะครับ อันไหนเป็นจักรยานก็เลือกจักรยานไปนะครับ เลือกให้ครบนะครับ เมื่อเลือกครบแล้วนะครับ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ ก็มากดคำว่าเคลมหรือเก็บเงินนั่นเองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เว็บไซต์ทำการโหลดข้อมูลไปสู่ขั้นตอนถัดไปนั่นเอง อันนี้ก็กำลังโหลดข้อมูลสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อไปขั้นตอนถัดไปนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิก here to continue เลยนะครับ คลิกไปเลย คลิก here to continue นะครับ เพื่อไปขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้มันก็ดีตรงที่ว่าเราติดตั้งส่วนขยายนะจะทำให้เราไปทั้งไปได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้ก็กดโอเคไปไม่เป็นไรนะครับ ตัว AdBlock เขาทำงานนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ่าคลิก here to continue เลยนะครับ เพราะว่าตัว AdBlock ทำการปิดอยู่นั่นเองนะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งโหลดขั้นตอนถัดไปอยู่นะครับ อ๋อ ไม่ได้ขั้นตอนถัดไป อันนี้มันเด้งไปเว็บอื่นนะครับ เขาบอกให้ปิด AdBlock นะครับ AdBlock ยังไงก็ต้องปิดแฮะ โอเค เมื่อเขาให้เราปิดเราก็ปิดนะครับ เราก็ปิดเป็นตัว ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ อ่า เป็น disable ไปนะครับ อ่า เป็น disable นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมกำลังหาอยู่ disable นะครับ pass อ่า นะครับ หยุดนะครับ หยุดเว็บไซต์นี้นะ เอาใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ขึ้นนับถอยหลังแล้วนะครับ โอเค ต้องปิดทั้งสองตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าปิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันเว็บไซต์นี้ก็จะมีการตรวจจับนะว่าเราอ่าเราใช้โปรแกรมตัวบล็อกโฆษณาหรือเปล่านั่นเองนะครับ บางเว็บไซต์ก็จะมีการตรวจสอบแบบนี้นะ เราก็กดปิดไปนะครับ เราก็โหลดใหม่นะครับ โอเค โหลดใหม่นะครับ ก็จะมีตัวนับถอยหลังแบบนี้นะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งให้ตัวนับถอยหลังทำการนับถอยหลังนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราเมื่อนับถอยหลังแล้วนะครับ ยังจะมีตัว Universal Bypass ช่วยอยู่ แล้วก็มีตัวของ FASTFORWARD ช่วยนะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อนับถอยหลังเสร็จแล้วนะครับ เรากด get link นะ มีโฆษณาเด้งขึ้นมากดปิดไปนะครับ กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนถัดไปนะครับ นะครับ เรามาดูขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะแจ้งว่าเราเก็บเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เงิน สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซาโตชินะครับ สกุลเงิน SOL เนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ที่กระเป๋าเงินดิจิตอลเข้ามาอยู่ที่ account หรือว่าบัญชีของเราในเว็บไซต์นี้แล้ว พอเวลาเราจะถอนนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ withdrawal เนาะ สะสมไปเรื่อยๆแล้วกดถอนทีเดียวก็ได้ หรือว่าเก็บปุ๊บแล้วก็ถอนปั๊บเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนับถอยหลังหลังจากที่เราเก็บไปแล้วก็รอไปสามชั่วโมงนะครับ ค่อยกลับมาเก็บใหม่ แต่ระหว่างที่รอเราไปเก็บเว็บไซต์อื่นได้เลยนะครับ โอเค เราก็ทำการถอนเงินเลยดีกว่านะครับ ก็กดไปที่ withdrawal นะครับ withdraw นั่นเองนะครับ หรือว่า withdraw นะครับ จากนั้นกดคำว่า withdraw ต่อเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์จะทำการ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้ เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ตัวตรวจสอบบอทตามรูปภาพนะครับ ก็ให้พิมพ์ข้อความตามรูปภาพนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ ก็พิมพ์ตามไปเลยนะครับ P A R K E R นะครับ แล้วกดคลิก here to continue ต่อได้เลยนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้าการนับถอยหลังในหน้านี้นะครับ อันนี้ตัว Universal Bypass ก็จะขึ้นมาช่วยนะครับ ตรงนี้เนาะกำลังบันทึกลิงก์ไปอยู่นั่นเองนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งให้ครบตัวนับถอยหลังจนครบนะครับ ตรงนี้เนาะสำหรับก่อนหน้านี้ที่เราต้องปิด AdBlock นะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะ ในหน้านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เราจะไม่สามารถคลิกขั้นตอนถัดไปได้ เราก็กดปิดไปก่อนนะครับ ก็สามารถกดเลือกปิดได้ ถ้าเป็นตัว AdBlock ตัวธรรมดานะครับ ก็กดตรง สาม จุดแล้วก็พัก on this site นะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัว AdBlock นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว AdBlock ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กด disable ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่ต้องคลิกอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัว Universal Bypass ก็จะช่วยผมในการเก็บเงินนะครับ ทีนี้เขาก็จะแจ้งว่ากระเป๋าเงินถูกได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่า สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซาโตชิ ส่งไปที่กระเป๋าเงิน FAUCETPAY ของผมแล้ว ทีนี้กลับไปดูที่กระเป๋าเงิน FAUCETPAY นะครับ แล้วก็ไปดูในหน้า Overview นะครับ ว่ามีเงินเข้าหรือเปล่านั่นเอง รอสักครู่หนึ่งนะครับให้เว็บไซต์ทำการโหลดก็เข้ามาแล้วนะครับที่ สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซาโตชิ สกุลเงิน SOL นะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บเงินกับเว็บไซต์เก็บเงินฟรีนะครับ เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งคลิปนั่นเองเนาะสำหรับใครที่อยากจะเก็บเงิน อยากจะลองเล่นอะไรแบบนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ไปลองเล่นเล่นกันดูนะครับ นะครับ อันนี้นะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Claim Free Digital Money กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมาแนะนำแนะแนวเว็บไซต์ใดกันต่อนะครับ แล้วเจอกันนะครับ